안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องราวของการต่อสัญญา LISA แล้วก็ YG Entertainment นั่นเองนะครับซึ่งในก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ได้มีการทำข่าวไปเลยนะครับว่า LISA นั้นเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงเจรจานะครับใกล้ที่จะหมดสัญญาแล้ว แต่ว่าถึงแม้ว่าจะใกล้แล้วก็ตามเนี่ยระยะเวลานั้นยังพอให้พวกเราทุกคนนั้นได้ลุ้นแล้วก็ได้รอการเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆสื่อออกมาบอกว่าราบรื่นแน่นอน แต่ก็ตอนนี้นะครับออกมาพูดกันแล้วว่าอาจจะไม่ราบรื่น เพราะว่ามีอีกค่ายใหญ่จากทางต่างประเทศนั้นเสนอเงินหรือว่าเสนอมูลค่านะครับที่แบบว่าหลักพันล้านเลยเข้ามากับการเซ็นสัญญาครั้งนี้ เพื่อที่อยากให้LISAเนี่ยไปร่วมงานหรือว่าไปอยู่ในค่ายใหม่ด้วยกันนั่นเองนะครับก็ทำให้หลายๆคนนั้นออกมาบอกว่า YG จะเอายังไงกันดีนะจะให้LISAอยู่ต่อจะต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมีคนออกมาวิเคราะห์กันอย่างมากมายเลย แต่ว่าก็ยังมีแฟนๆกับชาวเนติเซนเกาหลีอีกบางส่วนนะครับรวมไปถึงแฟนๆชาวไทยของเราด้วย ที่เห็นต่างกันไปและคิดว่าการที่มีข่าวแบบนี้ออกมาในช่วงระยะเวลาที่กำลังอยู่ในการพิจารณาการต่อสัญญาของทั้งLISAและก็ member Blackpink ทุกคนกับ YG Entertainment นั้นเนี่ยจะเป็นการปล่อยข่าวของ YG หรือเปล่านะครับเพื่อเป็นการบีบLISAแบบว่าทางอ้อมให้สังคมให้แฟนๆเนี่ยบีบLISAเพื่อไม่ให้ย้ายค่ายหรือว่าไม่ให้ไปต่อสัญญากับค่ายอื่นไม่ให้ไปเซ็นสัญญาใหม่กับค่ายอื่นนะครับแล้วก็ยังคงต่อสัญญาอยู่ต่อไปกับ YG Entertainment หลายๆคนเลยนะครับที่คิดแบบนี้คิดไปในแนวนี้เหมือนกันบอกว่า YG ทำแบบนั้นเพื่ออยากให้แฟนคลับบางส่วนเนี่ยกดดันLISAอยากให้สังคมกดดันLISAเพื่อไม่ให้LISAเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ต่อสัญญาต่อนะครับถ้าหากว่าLISAย้ายจริงๆเนี่ยอาจจะถูกสังคมต่อว่าว่าทิ้งเพื่อนทิ้งค่ายหรือว่าเห็นจำนวนเงินหรือว่าเห็นจำนวนมูลค่าของสัญญาใหม่ของค่ายใหม่เนี่ยมากกว่าที่ YG ให้ก็เลยไปนั่นเองนะครับซึ่งนี่เนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วนชาวเน็ตบางส่วนรวมไปถึงคนนอกด้อมบางส่วนนะครับเราต้องขอย้ำเลยว่าบางส่วนเท่านั้นที่คิดไปในแนวนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าข่าวที่ถูกปล่อยออกมาว่ามีค่ายต่างประเทศเสนอเงินมูลค่ากว่าพันล้านหลักพันล้านให้กับการเซ็นสัญญาของLISAถ้าหากย้ายจาก YG มานะครับอันนี้เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันเลยว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวยังไงมีเพียงแค่สื่อจากทางเกาหลีออกมาอธิบายแล้วก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ในช่วงเวลาของการพิจารณาสัญญานะครับมันเลยทำให้แฟนๆบางส่วนแล้วก็ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยออกไปคิดถึงกันในแนวนี้ว่า YG นั้นปล่อยข่าวออกมาเพื่อบีบLISAทางอ้อมหรือเปล่าบีบLISAไกลๆหรือเปล่าเพื่อให้LISAต่อสัญญาต่อนะครับทั้งๆที่ในเรื่องค่ายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งอินเตอร์ฝั่งจีนฝั่งยุโรปฝั่งอะไรก็ตามอาจจะมีการติดต่อมายังLISAอันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าใครๆก็อยากจะร่วมงานกับLISAนะครับดังขนาดนี้จะไม่มีค่ายไหนอยากได้ตัวไปเป็นศิลปินในค่ายในสังกัดเลยเนี่ยไม่มีทางแน่นอนนะครับแต่การปล่อยข่าวหรือว่า ข่าวที่บอกว่ามีค่ายเนี่ยเสนอเงินหลักพันล้าน เป็นเงินหลักพันล้านไทยนะครับที่ออกมาพูดถึงเนี่ยไม่รู้ว่า YG ปล่อยหรือยังไงกันแน่แต่ที่แน่ๆแฟนๆเนี่ยบางส่วนคิดไปแบบนั้น อันนี้ก็แล้วแต่แฟนๆทุกคนนะครับจะพิจารณากันเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับเรื่องราวนี้เนี่ยใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับคิดว่าข่าวที่ออกมานั้น YG เป็นคนปล่อยหรือเปล่าเป็นข่าวที่ YG นั้นเมคขึ้นมาเพื่อบังคับ LISA หรือว่าเป็นการบีบบังคับ LISA ให้เซ็นสัญญาต่อนะครับยืมมือชาวเน็ตยืมมือสังคมเนี่ยบีบบังคับ LISA ให้อยู่กับ YG ต่อหรือเปล่าอันนี้ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแต่ยังไงก็ตามรอการยืนยันจากทางค่ายรอการยืนยันจากทาง LISA เองดีกว่าสำหรับการเซ็นสัญญาครั้งใหม่นี้นะครับว่าจะอยู่ต่อหรือยังไงกันแน่แต่เราเชื่อเลยว่าแฟนๆทุกคนนั้น support LISA กันเต็มที่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ LISA แล้วก็สาวๆ Blackpink ทั้ง 4 คนนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับ LISA กันด้วยนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเรานำมาทำคลิปมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนกลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ